สวัสดีเจ้า ครูนูมาแล้วนะเจ้า วันนี้ก็มาปะกันเหมือนทุกวันนะเจ้า สวัสดีค่ะ ครูนูมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาแบ่งปันความรู้ดีๆ เช่นทุกวันค่ะ ฉะนั้นแล้วเวลาที่ได้มาเจอกันนะคะ ก็หมายความว่าถึงเวลาที่เราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาเลยนะคะ ครูนูเชื่อค่ะว่าโลกออนไลน์นั้นนะคะ จะทำให้ใครหลายๆคนได้เรียนรู้และเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ วันนี้ถ้าหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันรู้ดีแล้วนะคะ ครูนูบอกได้เลยค่ะ คนที่บอกว่ารู้ดีนั่นน่ะ เป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำค่ะ <laughs> ดังนั้นแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวครูนูจะขอแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เราจะต้องแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าวันนี้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เป็นโลกที่ทำให้ครูนูเองรู้สึกสนุกและมีความสุขมากๆเลยค่ะ ยิ่งเราเจอแบบคนที่อาจจะมีความรู้สึกว่ารู้มากแล้ว เอ๊ะทำไมจะต้องมาพูดอีกทั้งที่ฉันรู้มากแล้วนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีความรู้สึกอุ้ยดีใจจังเลยได้เจอครูนูจะได้มีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ มันมีคนที่หลายรูปแบบค่ะในวันนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณละมุนวันนี้เข้ามาเรียนเลยนะคะ แชร์หน่วยกิตออกไปด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวครูนูก็จะแชร์ของครูนูออกไปด้วยนะคะ คุณนูมีความสุขมากๆเลยค่ะ คุณละมุนวันนี้ได้เจอคุณละมุนด้วยนะคะ และทุกครั้งที่ได้ออกมาหน้ากล้องนะคะ มันได้แสดงว่าวันนี้ฉันได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายค่ะ บางคนเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขารู้แล้วนะคะ เหมือนครูนูเมื่อก่อนที่ครูนูมีความรู้สึกว่าฉันมีความรู้มากมายแล้ว แต่พอเราได้เข้ามาอยู่ในจุดนี้นะคะ กลายเป็นว่าว้ายตายแล้ว สิ่งที่ฉันรู้มามันไม่เคยถูกต้องเลยนะคะ เพราะว่าคนรอบตัวเรานั้นนะคะ ไม่เคยมีใครรู้เรื่องนี้ค่ะ มันเลยทำให้ครูนูเป็นคนหนึ่งที่ อยากจะเรียนรู้ อยากจะสอดรู้สอดเห็นนะคะ <laughs> สอดรู้สอดเห็นในเรื่องที่จะสามารถพาตัวเราพัฒนาไปให้ไกลมากที่สุด และการพัฒนาตัวเองเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ลดเสียงก่อน การพัฒนาตัวเองบนโลกออนไลน์นั้นนะคะ บอกได้เลยค่ะ ชีวิตของคุณจะไปไกลได้อย่างแน่นอน และคุณจะมองเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ครูนูอยู่ในโลกออฟไลน์นั้นนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณละมุนที่ช่วยแชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆค่ะ ครูนูไปดูไลฟ์ของคุณละมุนครูนูก็ช่วยแชร์นะคะ เพราะว่าการที่เราไปเห็นคนที่กำลังมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองเหมือนกันนะคะ และเรารู้ว่าทุกคนที่ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะคะ เป็นคนที่ทำคุณงามความดีมากเลยค่ะ วันนี้เราเองอาจจะบางครั้งแต่คุณนูเห็นคุณละมุนไปวัดบ่อยมาก ครูนูก็ขอบคุณคุณละมุนมากเลยนะคะแต่ครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ไปวัดนะคะนานๆจะไปทีในช่วงเทศกาลอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าบางครั้งก็ไม่ได้ไปแต่บางครั้งเมื่อก่อนครูนูคิดว่าการที่ฉันไม่ได้ไปวัดนั้นฉันไม่ได้ไปทำบุญมันจะดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะแต่ยุคนี้เรารู้ได้เลยว่าถ้าวันนี้เราอาจจะไม่พร้อมไม่มีเวลาที่จะได้ไปทำบุญที่วัดเราสามารถทำอยู่ที่บ้านค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณละมุนขอบคุณที่เราได้มาเจอกันเราได้เจอคนดีๆเจอเรื่องราวดีๆมากมายค่ะเจอสังคมดีๆนะคะ เมื่อก่อนอยู่ในโลกออฟไลน์เจอสังคมที่แบบอาจจะไม่ใช่สังคมที่เราควรจะอยู่ดังนั้นแล้วพอเราได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ เราควรที่จะเลือกสังคมค่ะถ้าเราอยากที่จะพาตัวเองให้ก้าวกระโดดไปในสังคมที่ดีและพาชีวิตของเราอยู่อย่างมั่นคงเก่งขึ้นนะคะและก็เก่งแบบยั่งยืนและทุกความเก่งของเรานี้นะคะเราจะไม่ยอมเก่งอยู่คนเดียวค่ะเราจะแบ่งปันและจะบอกให้คนที่เขาต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อที่จะให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนและคนในครอบครัวของเขาเปลี่ยนด้วยเพราะไม่ได้คิดถึงแก่คนในครอบครัวของเราแต่เราคิดไปถึงคนทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะคุณละมูลก็เป็นคนที่มีความรู้สึกเดียวกันกับครูนูเพราะว่าทุกคนที่ออกมาไลฟ์นั่นคือคนที่โคตรสุดยอดแล้วค่ะแต่วันนี้คนหลายๆคนยังไม่รู้ว่าเอ๊ะฉันก็อยากจะออกมาไลฟ์ฉันก็อยากจะออกมาแบ่งปันอยากจะออกมาทำคุณงามความดีบ้างนะคะครูนูบอกได้เลยค่ะมันไม่ได้ยากเลยนะคะ ใช่ค่ะตอนนี้ทำที่บ้านได้หมดเลยเนาะแต่เมื่อก่อนเป็นยุคก่อนๆนั้นเรายังไม่รู้หลายๆคนนะคะอย่างคุณนูเองก็เพิ่งมารู้มาเรียนรู้คุณนูเมื่อก่อนคิดว่าการที่เราจะทำบุญเราต้องไปที่วัดอย่างเดียวแต่ตอนนี้เราสามารถเลือกทำบุญได้หลายๆอย่างสวดมนต์ที่บ้านก็ได้หรือบางคนสวดมนต์ไม่เป็น <laughs> ก็สามารถที่จะแบ่งปันมหาปัญญาออกไปสู่โลกใบนี้นะคะด้วยการที่เราออกมาหน้ากล้องแบบนี้นำสิ่งดีๆที่เรารู้มาเราเรียนรู้เราลงมือทำแล้วมันได้ผลก็สามารถแบ่งปันออกไปได้ใช่ไหมคะคุณละมุน มัวแต่พูดแป๊บนึงนะคะแชร์อีกแชร์นึงเนาะ ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าอยากที่จะมีความเก่งนะคะไม่ว่าจะเก่งในเรื่องไหนนะคะ รู้ไว้เลยค่ะว่าเราจะต้องรู้ก่อนว่าฉันจะต้องทำยังไงที่จะสามารถทำให้ฉันไม่ได้แค่เก่งแบบธรรมดาอย่างครูนูเองเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งแต่เราไม่ได้มีความรู้สึกว่าฉันเป็นแค่คนธรรมดาฉันสามารถเป็นได้กว่าคนธรรมดาคือเป็นเหนือมนุษย์ไปเลยหรือเป็นยอดมนุษย์ไปเลยนะคะทุกคนที่มีความกล้าออกมาทำคุณงามความดีหน้าจอ ไม่เหมือนบางคนอาจกำลังซ่อนตัวอยู่แต่ว่าแอบทำสิ่งไม่ดีนะคะ อย่างเห็นเราออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าออกมาทำอะไรทำแบบนี้ทำไมฉันรู้แล้วอะไรแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องไปสนใจคนกลุ่มนั้นค่ะ เราจงทำความดีของเราต่อไป เราทำด้วยความสุข เราทำด้วยความจริงใจนั่นเป็นสิ่งที่ดีและยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ค่ะ ฉะนั้นแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาวันนี้เลยนะคะ ครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเก่งอย่างรวดเร็วนะคะ และก็อยากจะเก่งไม่แบบไม่ใช่ว่าแค่เก่งวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เนาะแต่เราอยากจะเก่งแบบยั่งยืนนะคะ ดังนั้นแล้วการที่เราอยากจะเก่งแบบยั่งยืน และสามารถพาคนอื่นเก่งไปกับเราด้วยนั้น เราจะต้องทำยังไงนะคะ ข้อแรกเลยวันนี้เนาะถ้ายุคก่อนเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าฉันอยากจะเก่งในการพูดฉันอยากจะเก่งในการทำงานบ้านหรือว่าอะไรฉันจะต้องไปถามคนแบบไหนหรือว่าจะต้องไปถามคนกลุ่มใดแต่ยุคออนไลน์นี้บางครั้งนะคะเรารู้ว่าออนไลน์มันมีแบบผู้คนมากมายที่เก่งในสาขาเยอะแยะค่ะถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะใช่ค่ะเราจะต้องมีจิตที่อยากจะออกมาให้นะคะเราไม่ต้องไปสนใจคนที่ไม่พร้อมที่จะรับเราก็ไม่ต้องไปสนใจเขาค่ะเราแค่มีโฟกัสว่าฉันขอให้แบบได้ออกมาให้ฉันก็มีความสุขแล้วไม่รู้ว่าคนที่เขาอยากจะรับนั้นจะมีกี่คนแต่เชื่อไปเลยค่ะเชื่อได้เลยว่ามีคนที่พร้อมที่จะรับปัญญาจากเราค่ะ อย่างเช่นเราก็พร้อมที่จะรับหาปัญญาจากครูบาอาจารย์พอเรารับมาแล้วเราก็อยากที่จะส่งต่อและให้ออกไปแต่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะสามารถช่วยผู้คนได้ทุกคนหรือเปล่า อันนั้นแล้วเราก็ไม่ต้องไปโฟกัสเลยค่ะในวันนี้เหมือนครูนูเป็นคนหนึ่งออกมาให้นะคะครูนูก็ไม่ได้สนใจว่าเอ๊ะวันนี้จะมีคนมาดูฉันหรือเปล่าเพราะว่าเราออกมา เราไม่ได้ออกมาเป็นผู้เอาไม่ได้มาออกมาแบบว่าเอ๊ะฉันออกมาฉันจะต้องมีคนมาดูฉันนะคะ ฉะนั้นแล้วรู้ไว้เลยว่าทุกการออกมาไลฟ์ของเรานั้นจะมีคนดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะเราจะเห็นมียอดวิวเพิ่มขึ้นเราไม่เคยเห็นยอดวิวลดลงใช่ไหมคะคุณละมุนฉะนั้นแล้วหมายความว่าเราออกมาให้นั่นแหละดีที่สุดแล้วไอ้ส่วนคนที่เขาไม่สนใจหรือว่าอาจจะเห็นเราว่าทำอะไรไร้สาระนั่นเราก็ไม่โฟกัสเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะเราสนใจเฉพาะคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตก็พอถ้าวันนี้เนาะ เลยออกนอกเรื่องฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้อยากจะเก่งเรื่องไหนยุคออนไลน์มีให้เราเห็นเยอะแยะมากมายนะคะอย่างเมื่อก่อนถ้าเป็นยุคก่อนหน้านู้นยังไม่มีออนไลน์อยากที่จะเก่งก็จะเก่งแต่ในโลก แคบๆของเราเนาะเมื่อก่อนนะคะอาจจะไม่ได้อยากจะเก่งวงกว้างเพราะว่าตอนนี้ออนไลน์เยอะแยะเลยสายอาชีพไหนที่เราต้องการบางอาชีพอย่างการเป็นครูออนไลน์ตอนนี้ครูนูเมื่อก่อนครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะคุณละมุนที่อยากจะเป็นครูในโรงเรียนนะคะแต่เราไม่ได้เรียนสายนั้นไงคะเราไม่ได้ไปเรียนสายอาชีพครูแบบนี้นะคะ เลยมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรงั้นฉันก็ ไม่เป็นหรอกฉันก็ชอบช่วยเหลือผู้คนอันนี้ก็ถือว่าฉันเป็นครูนะคะคุณครูคือเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในโลกออนไลน์แล้วชอบช่วยเหลือนะคะอยู่ในโรงเรียนก็สอนเพื่อนค่ะเวลาเรียนนะคะ แต่พอเรามีความรู้สึกว่ามาเจออาชีพการเป็นครูออนไลน์นะคะคุณครูก็รักและที่ลงมือทำอย่างทันทีค่ะและรู้ว่าอาชีพนี้มันจะพาให้ครูไปสู่อนาคตที่มั่นคงและเก่งแบบยั่งยืนได้อย่างแน่นอนนะคะวันนี้อยากจะเก่งเรื่องไหนในโลกยุคออนไลน์นั้นนะคะง่ายมากอยากจะเก่งในสิ่งไหนให้ไปถามคนที่เขาเก่งอยู่แล้วนะคะ อาจจะไม่ต้องเก่งมากก็ได้ค่ะคุณละมุนอย่างเช่นคุณละมุนอยากจะออกมาไลฟ์ใช่ไหมคุณละมุนก็มาดูครูนูมาดูเทคนิคจากครูนูแค่นี้คุณละมุนก็หมายความว่ามาถามถูกคนมาดูถูกคนแล้วสามารถที่จะออกไปไลฟ์สดด้วยความมั่นใจด้วยพลังที่คุณละมุนมีเพิ่มมันขึ้นไปทุกวันเห็นครูนูมีพลังเพิ่มมากขึ้นคุณละมุนเข้ามาดูคุณละมุนก็ได้รับพลังเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าวันนี้ฉันอยากจะออกมาไลฟ์แต่ฉันไปถามเพื่อนฉันทั้งๆที่เพื่อนคนนั้นก็ยังไม่เคยออกมาไลฟ์ ใช่ไหมคะเนาะครูนัวก็อยากจะเป็นครูค่ะและมีความรู้สึกว่า เมื่อก่อนเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะ เรียนสายอาชีพแบบสายสามัญครูนูเป็นคนหนึ่งที่ไปเรียนอาชีพแบบเป็นอาชีวะอะค่ะเป็นสายอาชีพแบบนั้นนะคะคือมีความรู้สึกอยากจะเป็นพนักงานบัญชีเมื่อก่อนนะคะแต่ตอนเป็นเด็กนะอยากจะเป็นครูตอนมาอีกช่วงหนึ่งก็อยากเป็นพนักงานบัญชีไปไปมาๆก็ไม่ได้เป็นทั้งครูและก็ไม่ได้ไปเป็นพนักงานบัญชีค่ะกลายเป็นพนักงานโรงงานเฉยเลย <laughs> นะคะแต่วันดังนั้นวันนี้แล้วอยากจะเก่งเรื่องไหนเราจะต้องเข้าไปดูคนที่เขาชำนาญในเรื่องนั้นแล้วนะคะยุคนี้ง่ายมากเลยเนาะถ้าเราอยากจะเป็นครูตอนนี้มาเป็นครูออนไลน์ก็ได้แล้วนะคะ อยากจะเก่งตัดต่อวิดีโอเราก็ไปถามคนที่เก่งตัดต่อวิดีโออยากจะเก่งไลฟ์สดอยากจะรู้เทคนิคอะไรก็สามารถมาสอบถามคนที่เขาเคยทำแล้วไม่ใช่ว่าอยากจะเก่งแล้วลองไปถามเพื่อนว่าเธอว่าวันนี้ฉันจะออกมาไลฟ์สดมันจะดีไหมเพื่อนคนนั้นก็ไม่เคยออกมาไลฟ์เขาก็ต้องบอกแล้วว่ามันจะดีแล้วจะออกมาทำไมไม่อายคนเหรออะไรแบบนี้เนาะใหม่ๆอ่ะทุกคนไม่กล้าออกมาไลฟ์สดเพราะว่ามีความอายก็แล้วไปถามคนที่ไม่เคยทำไปไปมาเหมือนกับว่าเขาอ่ะกดศักยภาพเราด้วยนะคะเราก็เลยไม่กล้านะคะแต่วันนี้ต้องรู้เลยถ้าอยากจะเก่งเรื่องไหนให้เข้าไปสอบถามคนคนนั้นให้ไปดูเขาว่าเอ๊ะเขาทำยังไงนะคะง่ายที่สุดเนาะยุคออนไลน์คุณหนูเลยชื่นชอบยุคออนไลน์มากๆเลยค่ะและรู้สึกตัวเองว่าโชคดีที่สุดเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่สองเลยนะคะวันนี้อยากจะเก่ง และแบบเก่งไม่ใช่เก่งแป๊บๆเนาะเก่งแบบยั่งยืนเลยนะคะวันนี้ ใช่ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะเป็นคุณครูสวยคนสวยเลยเนาะสวยทั้งภายในและภายนอกถ้าเราสวยจากภายในภายนอกเราก็จะเริ่มสวยขึ้นสวยขึ้นเหมือนคุณละมุนก็สวยขึ้นสวยขึ้นนะคะถ้าเราทำจิตใจข้างในของเราดีพร้อมแล้วนะคะมันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าทุกการออกมาให้ของเรานั้นเราจะออกมาด้วยความสวย <laughs> จากข้างในนะคะเป็นการแบบสวยจากใจของเรานะคะมันเลยทำให้โลกภายนอกของเราเป็นไปในด้านดีด้วยใช่ไหมคะคุณละมุนดังนั้นแล้วออกมาให้ทุกๆวันนะคะคุณละมุนถ้าเรามีเวลาตอนไหนเราก็ออกมานะคะหรือทำบ่อยๆทำแบบอย่าหยุดนานๆถ้าหยุดนานๆแล้วมันจะไม่ต่อเนื่องนะคะ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่สองก็เหมือนกันค่ะก็คือวันนี้ถ้าอยากจะเก่งแบบยั่งยืนนั้นเราจะต้องลงมือทำอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ การที่หลายคนอยากสำเร็จอยากจะเก่งแบบยั่งยืนแต่ลงมือทำแบบ ทำไปงั้นๆไม่รู้ว่าเอ๊ะฉันจะทำไปเพื่ออะไรเพราะหลายคนอะแรกๆลงมือทำแล้วจะมีความรู้สึกว่าวันนี้ฉันทำแล้วจะมีใครมาดูฉันหรือเปล่านะนะคะแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะฉันประหม่าเหลือเกินเวลาที่แบบไม่มีคนดูฉันก็เลยมีความรู้สึกแบบลุกลี้ลุกลนไม่มีพลังไม่มีแรงนะคะอย่าลืมเลยนะคะว่าการที่คุณจะออกมาให้หรืออยากจะเก่งในการออกมาไลฟ์นั้นนะคะมันจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องมีแรงผลักดันด้วยความปรารถนาที่แรงกล้าค่ะถ้าวันนี้นะคะหลายคนอยากที่จะเก่งในการมาทำออนไลน์มาทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ขาดไม่ได้เลยกับการออกมาไลฟ์ไม่งั้นเราจะเห็นโค้ชครูต่างๆเขาหยุดไหมคะเราเห็นเขาออกมาไลฟ์ทุกวันบางวันอ่ะวันละหลายๆรอบเนาะแล้วเอ๊ะทำไมเขาทำกันได้ยังไงนั่นเป็นเพราะว่าเขาก็อยากที่จะเก่งแบบยั่งยืนตลอดไป เราก็เลยสังเกตว่าโอ้ขณะทางนั้นถ้าเราอยากจะสำเร็จและเก่งแบบยั่งยืนเราก็จะต้องเดินตามคนสำเร็จเราจะต้องทำบ่อยๆทำจนชินทำจนมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบฝืนตัวเองนะคะใหม่ๆครูนูยอมรับนะคะคุณละมุนออกมาใหม่ๆเหมือนกับว่ามันฝืนตัวเองเพราะว่าเราออกมายังไม่มั่นใจยังไม่มีแรงผลักดันที่แท้จริงนะคะยังไม่มีความปรารถนาที่แรงกล้านะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่างั้นฉันออกมาได้ออกมาก็ได้ไม่ออกมาก็ได้นะคะแต่พอเรายิ่งเรียนยิ่งรู้ยิ่งลงมือทำเราไปมองคนสำเร็จว่าขนาดเขาสำเร็จขนาดนั้นเขาก็ยังลงมือทำแบบไม่หยุดไม่หย่อนแล้วฉะนั้นแล้วเหตุไฉนฉันน่ะยังไม่สำเร็จถึงขนาดเขาแล้วถ้าฉันหยุดแล้วฉันจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วต้องไปต่อไปให้สุดลงมือทำตลอดเวลาอย่าหยุดเลยนะคะ ทำมันทุกๆวันทำมันเวลาที่เราว่างหรือว่าตอนไหนเราอยากจะออกมานะคะออกมาเลยค่ะบางคนมีพลังตอนนี้แต่ว่าไม่ออกมาหมดพลังไปก่อนนะคะ เราสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคนสำเร็จเขามีพลังออกมาตลอดเวลานั่นเพราะว่าเวลาที่เขาคิดไอเดียอะไรออกมาได้เขามีพลังในตอนนั้นเขาออกมาในตอนนั้นเลยค่ะยิ่งจะเป็นการดียอดเยี่ยมเลยนะคะ ออกมาบ่อยๆนะคะอย่าให้ตัวเองแบบหยุดนะคะหยุดนานเกินไปไปมามันฝืดเหมือนรถไม่ได้สตาร์ทเนาะมันก็จะฝืดเคืองนะคะแล้วก็สตาร์ทติดยากแบบนี้นะคะแล้วก็สิ่งที่3นะคะอยากจะเก่งและแบบยั่งยืนนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณละมุนโคตรโชคดีที่เจอคุณละมุนขอบคุณนะคะที่ครูนูได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณละมุนนะคะ ครูนูเชื่อว่าครูนูจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายๆคนค่ะ ครูนูคิดมองการไกลแบบนี้ครูนูเลยออกมาทุกๆวันค่ะและมีความรู้สึกว่าทุกการออกมาของฉันฉันจะสามารถดึงนะคะดึงคนอีกเยอะแยะมากมายที่เขาไม่กล้าลุกขึ้นมากล้าได้ด้วยตัวของเขาเองด้วยการที่ใช้ครูนูเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้ทุกคนให้ลุกขึ้นมาลุยในสิ่งที่ตัวเองต้องการลุยในสิ่งที่ตัวเองฝันค่ะและคุณจะรู้ว่าครูนูเองก็เป็นคนบ้านๆเหมือนคุณนะคะสามารถทำได้คุณเองทำได้เช่นกันค่ะบางคนนะคะอาจจะมีความรู้สึกว่าก็คุณนูขยันน่ะ ไอ้ความขยันนี้มันฝึกฝนได้ใช่ไหมคะทุกคนสามารถฝึกฝนได้ค่ะครูนูแรกๆครูนูก็ไม่ได้ขยันขนาดนี้ค่ะแต่เราลงมือทำทุกๆวันมันกลายเป็นว่าเราทำเหมือนเป็นงานที่เราเป็นหน้าที่ของเราทำแบบไม่อยากจะหยุดเลยนะคะมันมีความรู้สึกรักไปเลยนะคะคุณละมุน สิ่งที่3เลยนะคะวันนี้ คนที่อยากจะเก่งและสำเร็จแบบยั่งยืนนั้นนะคะจำเป็นอย่างยิ่งเลยจะต้องจัดการกับสิ่งที่ฉุดรั้งเราตลอดเวลาค่ะเราจะสังเกตง่ายๆนะคะเวลาที่เราจะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งบางครั้งมันจะมีสิ่งที่คอยฉุดรั้งตัวเราค่ะอาจจะเป็นความกลัวลึกๆในจิตใจของเรา อย่างเช่นวันนี้คุณละมุนเคยมีความรู้สึกนี้หรือเปล่าว่าวันนี้ฉันเตรียมเนื้อหามาเรียบร้อยแล้ว แต่มีเกิดความกลัวในใจลึกๆขึ้นมาว่าไม่ต้องออกมาก็ได้วันนี้ เนื้อหาของเธอดีหรือเปล่าคิดดีๆนะหรือว่าเธอ มั่นใจแล้วหรือยังวันนี้เธอคิดว่าเธอสวยแล้วหรือยังอะไรแบบนี้มันจะมีคำถามอะไรขึ้นมาเยอะแยะมากมายนั่นมันเป็นความกลัวที่เราสร้างขึ้นมาเองค่ะ เยอะแยะเลยนะคะแต่แล้วแต่ว่าใครจะสร้างความกลัวขึ้นมาในหัวใจของคุณแบบไหนนะคะครูโนเองเมื่อก่อนใหม่ๆเคยเป็นค่ะวันนี้นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อก่อนครูโนเป็นมากที่สุดก็คือว่าถ้าคุณออกมาแล้ว ไม่ต้องออกไปหรอกไม่มีใครดูหรอกไม่มีใครสนใจหรอกแต่พอเรายิ่งเรียนยิ่งรู้ว่าการที่เราอยากจะออกมาให้นั้นเราออกมาให้เราไม่ได้ออกมาหวังว่าจะให้มีใครมาเอานะคะแต่รู้ไว้เลยว่าเหมือนกับว่าเราออกมาแล้วให้ปล่อยวางก็คือมันมีคนที่รอรับความรู้จากเราอยู่แล้วนะคะแต่คนส่วนใหญ่ถ้ามีคำคำนี้ขึ้นมาบนหัว ฉุดรั้งนะคะจะออกงั้นไม่ออกไปดีกว่าเพราะว่าไม่มีใครดูหรอกไม่ต้องสนใจหรอก เอาไปหลับดีกว่าหรือว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่า <laughs> มีนะคะคุณละมูลเคยมีหรือเปล่าแต่วันนี้ครูนูไม่มีคำพูดแบบนี้ไม่มีคำว่าไม่ต้องออกมาหรอกครูนูวันนี้นะคะพักผ่อนเถอะเธอออกบ่อยแล้วอะไรแบบนี้ไม่มีแล้วนะคะครูนูมีแต่ว่าครูนูออกไปเลยนะเธอจะสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกเยอะแยะมากมายนะคะเห็นไหมวันนี้ทุกวันนี้ครูนูอ่ะ ตัดสิ่งที่ฉุดรั้งความกลัวของครูนูได้หมดแล้วค่ะมีแต่ว่าฉันจะพัฒนาตัวเองได้อีกขนาดไหนฉันจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะยิ่งเราเรียนเราจะรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงต่อไปนะคะขอเพียงแค่เราเดิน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 อย่างเดียวนะคะลุยลุยลุยอย่างเดียวค่ะและมันจะทำให้เรารู้ว่าระหว่างทางเดินของเรานั้นนะคะสิ่งที่เรารู้สึกกลัวลึกๆในใจอ่ะมันไม่ได้มีความจริงเลยค่ะมันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองเลยค่ะคุณละมุน ดังนั้นแล้วนะคะข้อ4เลยวันนี้นะคะถ้าเราอยากที่จะสำเร็จอยากจะเก่งแบบยั่งยืนนั้นเราจะต้องใช้ชีวิตกับคนที่เราอยากจะเป็นค่ะ ใช้ชีวิตแบบไหนไปอยู่กับเขาเลยหรือเปล่านะคะไม่จำเป็นหรอกค่ะในยุคออนไลน์นี้นะคะเราสามารถเลือกคนที่เราอยากจะคบอย่าเกิน5คนนะคะ เพราะว่าการที่เราเยอะเกินไปมันอาจจะทำให้เราสับสนค่ะแต่ถ้าใครที่สามารถที่จะหา mentor หรือว่าหาพี่เลี้ยงได้นั้นดีที่สุดค่ะไปอยู่ใกล้เพราะว่าการที่เราอยู่ใกล้กับคนพลังงานสูงนั้นจะสามารถทำให้เรารู้ว่าฉันจะต้องทำยังไงนะคะฉันจะต้องวางใจยังไงฉันจะต้องใช้วิธีคิดแบบไหนนะคะ แต่ถ้าวันนี้เอ๊ะฉันยังไม่พร้อมฉันสามารถที่จะดูผู้คนใน YouTube ในเพจต่างๆได้ค่ะเราจะต้องใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันกับคนพวกนั้นอย่าได้เอาชีวิตของเราเนี่ยไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนเดิมๆที่เขายังไม่ได้ปรับเปลี่ยน mindset หรือว่าเพื่อนของเราที่เขายังไม่ได้เรียนรู้เรื่องราวเดียวกันกับเราหรือคนที่เขายังไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในด้านดีเขายังอยากจะมีชีวิตอยู่เดิมๆหรือเขาอาจจะอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่เขายังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะเพราะเวลาที่เราไปเข้ากลุ่มกับคนพวกนั้นนะคะเราจะพูดกับเขาไม่รู้เรื่องค่ะไปมาเราอาจจะ คอยไปทะเลาะกันหรือว่าไปเถียงกับเขาหรือว่าไปพยายามแบบว่าอธิบายให้เขาฟังว่าเธอจะต้องคิดแบบนั้นนะเธอจะต้องคิดแบบนี้นะคะ <laughs> แม้กระทั่งคนในครอบครัวค่ะคุณละมุนพ่อแม่เราบ้างนะคะเราเวลาที่คุยกันนะคะคุณนูเมื่อก่อนเป็นค่ะบางครั้งพ่อเราแม่เราก็ยังไม่เข้าใจในเรื่องกฎ สัจธรรมกฎแรงดึงดูดหรือว่ากฎการเปลี่ยน mindset ใช่ไหมคะเราก็จะมีขัดแย้งกันแต่ตอนนี้ครูนูได้เรียนรู้แล้วครูนูก็จะไม่มีการที่จะไปบอกว่าจะต้องคิดแบบนี้นะพ่ออะไรแบบนี้นะคะเหมือนกับว่าเราเป็นห่วงคนรอบตัวเราเราก็เลยอยากจะให้เขาแบบคิดแบบใหม่แบบนี้เนาะแต่จริงๆแล้วถ้าเรามัวแต่ไปอธิบายให้ใครฟังนะคะมันยิ่งจะทำให้เราอะ กลับไปคิดแบบเดิมๆมันจะยิ่งทำให้เราดูดความคิดเดิมๆกลับคืนมาฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องไปอยู่ใกล้หรือว่าไปพูดคุยกับใครให้เยอะแยะนะคะอาจจะฟังเฉยๆแต่บอกตัวเองว่าไม่ได้รับในสิ่งนั้นมาต้องคอยบอกตัวเองให้แคนเซิลตลอดเวลานะคะคุณละมุน คุณหนูชื่นชอบแบบนี้แหละเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ายิ่งเราเรียนอ่ะยิ่งเราอยากจะเก่งแบบยั่งยืนมันทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่คอยเสาะแสวงหาความรู้ใหม่ๆค่ะและมันทำให้คนธรรมดาบ้านๆอย่างเราคิดลบมาตลอดเพราะว่าเราชอบเสพสิ่งลบๆเนาะมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่ายิ่งเรามาเรียน ออนไลน์มันทำให้เราเปลี่ยนแปลงวิธีคิดให้ดีขึ้นในทุกๆวันและเราจะไปหาที่ไหนที่จะเจอเรื่องแบบนี้ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะน้องโบ๊ทที่มาส่งพลังใจให้กับครูพี่นูนะคะ วันนี้ครูพี่นูจะจบแล้วแต่เดี๋ยวยังเหลือสรุปนะคะนั่นแหละมันเลยเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณนูมีความรู้สึกว่ายิ่งฉันอยู่บนโลกออนไลน์ฉันยิ่งเก่งขึ้นและฉันไม่ได้อยากจะเก่งแค่แบบธรรมดาฉันอยากจะเก่งแบบยั่งยืนและสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองพาตัวเองไปสู่เส้นทางความสำเร็จอย่างที่ฉันตั้งใจไว้นะคะ ดังนั้นแล้วมันสำคัญที่สุดในวันนี้ถ้าเราอยากจะเก่งเราจะต้องทำตัวเองให้รู้ทั้ง4ข้อนี้นะคะเดี๋ยวครูนูจะสรุปให้เลยนะคะน้องโบ๊ทมาทันสรุปนะคะสิ่งแรกเลยวันนี้เราจะต้องไปถามคนที่เก่งเท่านั้นค่ะถ้าวันนี้นะคะเราอยากจะชำนาญในเรื่องไหนนะคะเราจะต้องเข้าไปถามเข้าไปดูเขาว่าเขาทำยังไงนะคะเขาถึงสามารถเก่งแบบยั่งยืนได้นะคะออนไลน์สามารถที่ทำให้เราเสาะหาคนคนนั้นเจอได้แบบง่ายๆสบายๆค่ะ แล้วก็สิ่งที่สองวันนี้นะคะพอเราอยากจะเก่งในเรื่องไหนเราถามคนรู้แล้วนะคะถามคนสำเร็จแล้วเราจะต้องลงมือทำเต็มที่ค่ะเต็มแรงของเราและสำคัญที่สุดการที่เราจะลงมือทำนั้นนะคะมันจะต้องเกิดมาจากความปรารถนาที่แรงกล้าของเราเท่านั้นค่ะถ้าวันนี้เรามีความปรารถนาแบบติดติดขัดขัด ปรารถนาแบบกระปิดกระปอย <laughs> เราก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ใช่ไหมคะ หลายคนวันนี้อยากจะสำเร็จแต่ลงมือทำแบบไม่เต็มที่สักทีนะคะ วันนี้เราอาจจะยังไม่เต็มที่เพราะเรายังอาจจะไม่รู้วิธีการรู้วิธีคิดที่มันแน่ชัดชัดเจนเพราะว่าเราเองอาจจะกำลังเรียนรู้ฝึกฝนดังนั้นแล้วรู้ไว้เลยว่าทุกการลงมือทำของเราถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจนั้นมันจะพาเราไปสู่สิ่งที่ใช่และสิ่งที่ถูกต้องและพาเราไปแบบเก่งและยั่งยืนแน่นอนค่ะลงมือทำมันต่อไปลงมือทำให้มันสุดความสามารถของคุณนะคะ ฝึกฝนพัฒนาตัวเองครูนูเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ครูนูก็เชื่อมั่นในตัวเองและเชื่อมั่นในคุณละมูลและเชื่อมั่นในทุกๆคนที่เข้ามาชมครูนูนะคะทั้งสดและย้อนหลังนะคะ แล้วก็สิ่งที่3เลยวันนี้ถ้าคุณอยากจะเก่งคุณจะต้องจัดการกับสิ่งที่มันมาฉุดรั้งคุณให้ได้ค่ะ สิ่งที่มันมาฉุดรั้งของคุณนั้นส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นความคิดของคุณเองความกลัวของคุณเองและสิ่งต่างๆนั้นมันเป็นสิ่งที่คุณสร้างมันขึ้นมาเองทั้งหมดค่ะ ความคิดนี่ก็สำคัญที่สุดนะคะคนสำเร็จจะคอยบอกเราตลอดเวลาค่ะว่าเราจะต้องคอยระวังความคิดของเราให้ดีเพราะเวลาที่เรามีความคิดว่าเราทำไม่ได้หรอกเราคงไม่สามารถจะเก่งได้เราคงไม่สามารถที่จะสำเร็จยั่งยืนได้ ถ้าเราคิดแบบนี้การกระทำของเรามันก็จะเป็นไปแบบนี้ค่ะ และหลายคนอาจจะมีความกลัวลึกๆในวันนี้ว่าเวลาที่ฉันอยากที่จะทำในสิ่งไหนแล้วเอ๊ะฉันจะสามารถที่จะช่วยเหลือใครได้หรือเปล่าฉันไม่เคยช่วยเหลือใครได้เลยแบบนี้เนาะมันจะฉุดความสำเร็จของเราตลอดเวลาค่ะเราจะต้องคอยดูด้วยว่าสิ่งไหนที่เราควรที่จะเชื่อสิ่งไหนที่เราควรจะฟังนะคะ สำคัญที่สุดวันนี้ไอ้ความคิดที่เป็นความคิดลบๆไอ้ความกลัวนั่นน่ะมันไม่ได้มีตัวตนค่ะถ้าวันใดที่มันขึ้นมาคุณบอกตัวเองไว้เลยว่าคุณจะไม่เชื่ออะไรนอกจากฟังเสียงหัวใจของตัวเองและบอกว่าฉันสามารถสร้างชีวิตของฉันเองได้ฉันจะฟังเฉพาะสิ่งที่ฉันรักและสิ่งที่ฉันชอบก็คือฉันจะฟังเสียงจากหัวใจของฉันเท่านั้นเพราะฉันกำหนดชีวิตของฉันเองเท่านั้นนะคะไม่ให้เสียงใดๆไม่ให้ใครมากำหนดได้ เลยนะคะเราจะต้องกำหนดของเราเองนะคะ <laughs> แล้วก็สิ่งที่4เลยนะคะวันนี้นะคะเราจะต้องใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันอยู่ในท่ามกลางคนสำเร็จค่ะโดยการวิธีง่ายๆเลยเราอาจจะไม่ได้เข้าไปอยู่ใกล้เลยเหมือนการโคชชิ่งบ้าง private บ้างนะคะวันนี้เราง่ายมากเพราะเรามี YouTube เรามีเพจเรามี Facebook นะคะเลือกดูค่ะว่าคุณอยากจะอยู่ใกล้อยากจะเป็นคนแบบไหนให้เข้าไปเรียนรู้กับเขาในแต่ละวันนะคะในทุกๆวันเราจะต้องเข้าไปเรียนรู้ค่ะเพราะว่าการที่เราเข้าไปเรียนรู้นั้นมันเป็นแบบว่าเราจะต้องไปเข้าสนามแม่เหล็กครูนูเคยเป็นมาแล้วค่ะเวลาที่เราเข้าไปเรียนรู้แล้วตกอีกวันหนึ่งเราไม่ได้เข้าไปพลังเราหมดจริงๆค่ะ ดังนั้นแล้วในวันนี้ถ้าเรายังมีพลังที่ไม่แข็งพอเราจะต้องคอยเข้าไปรับพลังงานสนามแม่เหล็กคนสำเร็จเท่านั้นค่ะ เอาชีวิตของเราในแต่ละวันนั้นไปคลุกคลีกับคนสำเร็จนะคะอย่าว่าเอ๊ะวันนี้ฉันยังไม่มีเวลาจัดสรรเวลาไม่ได้นะคะเราจะต้องจัดสรรเวลาของเราให้ได้ค่ะถ้าเราไม่เข้าไปเราจะรู้สึกว่าวันนี้ฉันทำอะไรก็ติดติดขัดขัดฉันรู้สึกว่าพลังฉันตกนะคะ ขอบคุณคุณละมุนมากๆเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูครูนูเชื่อมั่นในตัวครูนูเชื่อมั่นในตัวคุณละมุนและเชื่อมั่นในทุกๆคนนะคะที่มาชมย้อนหลังด้วยค่ะว่าทุกคนสามารถที่จะเก่งและยั่งยืนได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอเพียงแค่เรามุ่งมั่นตั้งใจลงมือทำด้วยความปรารถนาที่แรงกล้าฉุดรั้งนะคะเสียงไหนฉุดรั้งความสำเร็จของเราอย่าไปสนใจค่ะรู้ไว้เลยว่าเราสร้างชีวิตของเราเองได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ ดังนั้นแล้วทุกๆวันของเราใช้ชีวิตอยู่กับคนสำเร็จใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เราอยากจะเป็นเลือกคนที่เราคบด้วยค่ะอย่าไปคบคนแบบมั่วๆอย่างเมื่อก่อนเนาะ มันไม่ได้มั่วหรอกเมื่อก่อนเราไม่รู้บางคนแอบนินทาอะไรครูนูเป็นนะคะคุณละมุนแล้วเราก็แอบเข้าไปแล้วเราก็พอเขาพูดเราก็อยากจะพูดบ้างแบบนี้นะคะฉะนั้นแล้ววันนี้เราอยากที่สำเร็จเราอยากที่จะเก่งเราจะต้องเลือกคบคนด้วยนะคะขอบคุณคุณละมุนมากๆเลยค่ะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูนะคะขอบคุณที่มาส่งพลังใจมารับพลังกับครูนูในทุกๆวันนะคะเราจะสำเร็จยั่งยืนไปด้วยกันแน่นอนค่ะสำเร็จเก่งนะคะแล้วก็พาทุกๆคนที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตกับเรานะคะไปสู่เส้นทางความสำเร็จด้วยกันแน่นอนค่ะแล้วมาเจอกับครูนูใหม่พรุ่งนี้นะคะรักและขอบคุณโลกออนไลน์รักและขอบคุณมหาปัญญาจากครูบาอาจารย์ทุกคนและมหาปัญญาจากหนังสือทุกเล่มนะคะขอบคุณกัลยาณมิตรนะคะแฟนเพจทุกคนนะคะที่มาส่งพลังใจมารับพลังด้วยกันนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย